สวัสดีค่ะการใส่สายส่วนฟอกเลือดชนิดมีกระปอ๋อมักใช้ในผู้ป่วยไตายวายระยะระยะสุดท้ายและมีความจําเป็นต้องนด้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมและยังไม่มีหลอดเลือดอื่นสําหรับฟอกเลือดค่ะลักษณะสายส่วนฟอกเลือดชนิดมีกระปอ๋อเป็นสายส่วนน้ำเลือดชนิด2ช่องอยู่ในท่อเดียวกัน ใช้เป็นท่อนําเลือดเข้าเครื่องไตเทียมและนําเลือดออกจากเครื่องไตเทียมกลับเข้าสู่ตัวผู้ป่วยมีกระเปะ๋อหุ้มสายไว้ช่วยทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันไม่ให้เชื้อโรคผ่านเข้าสู่หลอดเลือดได้โดยจะถูกฝังไว้ใต้ผิวหนังทำให้คาสายฟอกไว้ได้นานกว่าสายส่วนชนิดชั่วคราวชนิดไม่มีกระปะ๋อวัสดุที่นำมาทำเป็นสายนิยมใช้เป็นโพลียูรีเทน ซิลิโคนหรือโพลีเอทิลีนมีคุณสมบัติเข้ากันกับเนื้อเยื่อมนุษย์ได้ดีมีลักษณะนิ่มมีความยืดหยุ่นสูงและอ่อนตัวเมื่ออยู่ในอุณหภูมิของร่างกายค่ะตำแหน่งที่นิยมใส่สายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเปะ๋อนิยมใส่บริเวณคอในบางรายที่มีปัญหาการอุดตันของหลอดเลือดที่คอมักจะใส่ไว้บริเวณขาหนีบค่ะ การใส่สายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระเปะ๋อใช้เวลาในการใส่ประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงมักนิยมฉีดยาชาเฉพาะที่เพื่อระง,งับการเจ็บปวดเท่านั้นค่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการเตรียมตัวดังนี้ค่ะงดยาละลายลิ่มเลือดไม่น้อยกว่า7วันหากไม่มีข้อห้ามหรือต้องได้รับความเห็นจากแพทย์ทางด้านโรคหัวใจและหลอดเลือด หากกำลังรักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่ก่อนการใส่สายสวนผู้ป่วยจะต้องได้รับการตรวจเลือดเพื่อประเมินความผิดปกติการแข็งตัวของเลือดในรายที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดเลือดหยุดยากหรือมีเกล็ดเลือดต่ำจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนการใส่สายสวนนะคะต้องควบคุมน้ำหนักไม่ให้มีภาวะน้ำเกิน พอจะทําให้มีอาการเหนื่อยหอบนอนราบไม่ได้ในรายที่มีปัญหาในการควบคุมน้ําหนักแพทย์จะพิจารณาเลื่อนการใส่สายส,ายสวนออกไปก่อนหลังการใส่สายส,ายสวนฟอกเลือดชนิดมีกระปะ๋อสามารถใช้ฟอกเลือดได้ทันทีค่ะหลังการใส่สายส,ายสวนควรงดให้ยาละลายลิ่มเลือดขณะฟอกเลือดเพื่อป้องกันภาวะเลือดออกภายใน24ชั่วโมงหลังการใส่สายส,ายสวน ไม่ควรใช้แขนข้างที่ใส่ดันตัวให้ลุกนั่งเพราะอาจทำให้เลือดออกมามากขึ้นได้นะคะในช่วง2-4สัปดาห์หลังการใส่ไม่ควรขยับแขนหัวไหล่กางแขนหรือหมุนแขนข้างที่ใส่สายสวนมากจนเกินไปเพราะจะมีผลต่อการหายของแผลและการยึดต,ติดของกระเป๋อหุ้มสายค่ะดูแลแผลไม่ให้เปียกน้ำไม่แนะนำให้อาบน้ำโดยการใช้ขัน ตักน้ำราดตัวหรือใช้ฝักบัวแนะนำใช้วิธีการเช็ดตัวเพื่อป้องกันแผลเปียกน้ำหากแผลเปียกต้องรีบทําแผลใหม่ทันทีนะคะดูแลผ้ากอ๊อซปิดแผลให้สะอาดอยู่เสมอห้ามแคะแกะเกาบริเวณผ้ากอ๊อซปิดแผลหากแผลสกรปรกหรือผ้ากอ๊อซปิดแผลเปิดออกให้ทําแผลใหม่ค่ะควรใส่เสื้อที่ติดกระดุมด้านหน้า เพื่อไม่ให้สายถูกดึงรั้งสะดวกต่อการทำความสะอาดและการใช้งานฟอกเลือดค่ะหากมีอาการผิดปกติเหล่านี้ให้รีบกลับมาพบแพทย์ทันทีนะคะภายหลังการใส่สายสวนมีเลือดซึมออกมาจำนวนมากจนทะลุออกมานอกผ้าก,ก๊อซที่ปิดแผลไว้มีอาการไข้หนาวสัน่นอาการบวมแดงร้อนหรือรู้สึกเจ็บบริเวณที่ใส่สายมีหนองไหล มีกลิ่นเหม็นสายสวนด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้ง2ด้านมีการอุดตันดูดเลือดไม่ออกหรือดูดออกยากใช้ฟอกเลือดไม่ได้หรือมีอัตราการดึงเลือดขณะฟอกเลือดน้อยจนเกินไปมีการเลื่อนของสายตัวสายโผลทะลุผิวหนังหรือกระเป๋ะหุ้มสายเลื่อนออกมาจากผิวหนังบริเวณทางออกค่ะ การดูแลตนเองสําหรับผู้ป่วยสายสายส่วนฟอกเลือดชนิดมีกระป๋อที่ถูกต้องมีความสําคัญมากนะคะเพื่อยืดอายุการใช้งานลดอัตราการติดเชื้อและทําให้ผู้ป่วยได้รับการฟอกเลือดที่เพียงพอและยังส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นด้วยค่ะ